ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชินีนาถยังช่วยนะคะ พัฒนาการอำเภอท่าศาลาวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพี่ปีชาพรหมทองค่ะ เป็นผู้นำอชตำบลตลิ่งชันพร้อมด้วยประธานชมรมผู้นำอชนะคะ พี่เจริญนะคะ ลักษณะจันทร์และก็พี่ปูศรีนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของพี่ปีชานะคะ เป็นเจ้าเจ้าของบ้านที่นี่นะคะ วันนี้เราคิดคบพูดอ่าปลูกผักสร้างความมั่นคงด้านอาหารนะคะ กิจกรรมผู้นำทำก่อน วันนี้เรามาดูบริเวณอ่าการปลูกผักของพี่เขานะคะ แล้วก็จะทำเมนูผักวันนี้เรามีเมนูอะไรดีคะ
เป็นผัดผัดไข่ใบเหลียงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่บ้านพี่ปีชามีผักอะไรบ้างคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบริเวณบ้านของพี่เขานะคะ ค่ะ ขอเชิญเชิญชมได้เลยค่ะค่ะ
เหลือง ขมิ้นเหลืองนี่ต้องแล้วก็นี่ ขมิ้นขาว ต้องขอบคุณต้องขอบคุณคนที่เขาแนะนำมา ผักพวกนี้จะมีจะมีมาตั้งแต่โควิด ครบทุกอย่างข่า ตะไคร้ใบมะกรูดหัวทือหัวกระชายมีครบ มะนาวมีมะนาว มะนาวนี่ดกมากค่ะหนู เยอะมาก มีแค่ห้าหกต้น แต่ก็เยอะมากๆเลย สามารถมีก็มีผักกูดด้วย สามารถทำเมนูยำได้นะมะนาวเนี่ยรู้ไหม นี่ผักกูดลูกผักกูด เผื่อ
นี่นี่ก็ยอดนี้ก็ได้นี่
เรื่องอะไรพี่เออ
ยอดผักหวานนี่
ผักหวานสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนี่ลางจืด
โอ้ล่าง
อืมนี่ต้นลางจืด
ไม่เพาะไว้ให้แล้ว
เออ อาจารย์ปรีชาเพาะไว้ให้แล้วไว้แจกวันนี้
เพาะไว้ให้เดี๋ยวตอนกลับก็ให้เอาไป
นี่ต้นลางจืด
ปลูกกันที่บ้าน
เขาบอกว่าลางจืดนี่เขาเรียกอะไรนะขับสารพิษ เพราะตลิ่งชันนี่เออทุเรียนเงินล้านไงจะได้มีสารพิษเยอะก็เลยมีลางจืด สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ จะต้มน้ำกินกันครั้งหนึ่งเพราะว่า กันเขาบอกว่า ล้างสารพิษได้ เพาะไว้ให้ไม่ใช่เพาะเสียบไว้ให้นะพี่ชาเสียบไว้ให้แจกหมดทุกคนเลยบ้านไหนที่ไม่มีสามารถเอาไปได้ พี่ชาต้นหน้าบ้านก็มีนี่หนานเฉาเวยหนานเฉาเวยหรือ ป่าช้าเหงา ทำไมถึงว่าป่าช้าเหงาเขาบอกว่า อืมจริงเท็จไม่รู้ตามผู้รู้ที่เคยที่เคยบอกมาที่เคยรู้มาเขาบอกว่าเออป้องกันโรคมะเร็ง แล้วทำไมถึงชื่อ ป่าช้าเหงาคนไม่ตายไง <laughs> ป่าช้าเลยเหงา <laughs> กล้วยหอมเยอะมากเหมือนกัน อืมอันนี้อันนี้ข่า ข่าขมิ้น นี่นี่มะนาวลูกดกมากรู้ไหมทำไมถึงดก โน่นปุ๋ยชีวภาพหมักเองเดี๋ยวไปดูกัน นู่นอาจารย์ปรีชาเขาหมัก เพราะว่าเศษอาหารเปลือกผลไม้ไม่ทิ้งเลยที่นี่มีการแยกขยะทุกอย่างประเดี๋ยววันนี้ คนที่มาวันนี้ต้องแยกขยะให้เจ้าของบ้านด้วยนะ พวกอะไรนะพวกผักพวกอะไรแยกหมดเลย พวกพลาสติกก็เอาอยู่เอาถังขยะเอาแบบข้างข้างนอกแล้วอันนี้คือเศษผักประเดี๋ยวประเดี๋ยว <laughs> เศษผักนะอ่าอ่าอันนี้นี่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 คือ สิ่งที่จะเก็บไปหมักกินกล้วยกินสับปะรดอะไรอยู่ในนี้หมดเลย ค่ะ ไม่ให้กระเด็นเลยเพราะเพราะฉะนั้นในในถังขยะบ้านนี้จะไม่มีหนอนอ่ะอันนี้คือ อันนี้คือหลุมเปียก อืมเวลาเศษอาหารแต่เศษอาหารส่วนใหญ่ถ้ามีข้าวก็จะให้ไก่เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับไก่แต่ถ้าเป็นน้ำเผ็ดน้ำอะไรก็ใส่นี้มีฝาปิดค่ะวันนี้มาเก็บใบเหลียง เพื่อที่จะไปทำเมนูผัดไข่ใบเหลียงนี่มีประโยชน์มากมีไฟเบอร์ มากมีมีวิตามินเอนะคะอืมเขาบอกว่าคนทานผักเยอะเนี่ย ช่วยในระบบการขับถ่ายทำให้ขับถ่ายดีท้องไม่ผูกนะคะ
โรงเรียนวัดสมกรรมก็เป็นประธาน
น้องอุ่นนะคะวันนี้
อำเภอท่าศาลา
มาเป็นตัวแทนของคุณครูศรีนะคะจะมาทำเมนูผัดผักเขียงให้ทีมงานได้
ในการที่ ที่ ก็เป็นรองประธาน
รับประทานกันนะคะ
บิดากัลยพันธ์ก็เป็น
วัตถุดิบก็จะมี
มีบิดาดูล็อกก็เป็นเหลือนิด
กระเทียมค่ะ
บัณฑิตคำส่งก็เป็น
แล้วก็
ปฏิคม
น้ำมันหอย
ที่เหลือนะครับที่เหลือจาก
น้ำตาลเครื่องเครื่องปรุง
ทั้งหมดได้ตอนนี้ครับ
แล้วก็ไข่ มาดูขั้นตอนกันนะคะ
ในช่วงมาได้นะ ที่เหลือก็เป็น ครับผมก็ขออนุญาตที่จะ
เจียวกระเทียมก่อน
คุยในเรื่องของการจัดกิจกรรม การที่ก็ผู้นำ
ค่ะ
สำหรับเรื่องที่ที่จะแจ้งให้กับผู้นำอชได้รับทราบนะครับก็คือวันผู้นำอชปีนี้นะครับเราจะจัดกันที่วัดห้วยห้วยโอ่งนะครับไปที่พิปูน
น้ำมันหอยค่ะ
ไปที่โรงเรียน
น้ำมันหอยพอประมาณ
ใกล้ๆโรงเรียนจุฬาภรณ์พิทยาคาร สำหรับการ เมื่อทอดพระป่าเสร็จนะครับวันนั้นจะอาจจะมี ที่ห้างนะครับ
เครื่องปรุงรส
เราบอกแล้ว
ก็น้ำตาลค่ะ
วันนั้นเราจะมีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้นำอชด้วยเราจะเอาของอำเภอท่าศาลาเนี่ยเราจะคัดเลือกคัดเลือกวันนี้เลย
แล้วก็ใส่ใบผักเขียงนะคะ
นะครับคัดเลือกวันนี้เลยผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ประมาณนี้นะคะ
คนนี้คือนะครับผู้นำ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ครับก็ระยะทางไกล
เรา
แล้วก็ต้องออกช้า
ค่ะเมนูสุขภาพวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่ศรี
โอ้มีมีเยอะเลยค่ะ แต่ ที่รสเด็ดที่สุดคือผัดใบเขียงกับไข่
จาก
เป็นเมนูสุขภาพเพื่อสุขภาพค่ะ
จากชมรมเอโรบิกนะคะบายพี่อุ่นค่ะ
เออ <laughs> โอเคอ่ะถือไว้ลูก และยังมียังมีคั่วกลิ้งค่ะคั่วกลิ้งหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ มีผักเยอะแยะ ต่อไปด้านโน้นค่ะลูกต่อไปด้านโน้น มีขนมจีนค่ะ มีขนมจีนสามน้ำแกง น้ำแกงกะทิ น้ำหวาน แล้วก็น้ำ
เอาไปไหน
เผ็ด
กินได้ไหม
มี สิ่งที่ชูรสของขนมจีนคือผักดองและผักเพื่อสุขภาพเยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมี ของหวานมาตลิ่งชันทั้งที มันจะต้องทุเรียนค่ะ ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนค่ะลูก จ้า ขอบคุณมากค่ะ